สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนเราไม่ทิ้งกันปิดจ็อบสิ้นเดือนคลังชี้ผ่านเกณฑ์รับ 5,000 ไม่ถึง 16 ล้านคน ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับ เราไม่ทิ้งกันปิดจ็อบสิ้นเดือนนี้คลังชี้ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 ไม่ถึง 16 ล้านคนวันที่ 25 พฤษภาคม 2563 นายลวรณ แสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สศค.เปิดเผยความคืบหน้ามาตรการเยียวยา 5,000 บาทว่าล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินแล้ว 15.1 ล้านคนในขณะนี้ยังเหลือผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วยังไม่ได้รับเงินส่วนน้อยซึ่งคาดว่าจะมีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยาน้อยกว่า 16 ล้านคนตามจำนวนที่คณะรัฐมนตรีวงเล็บครม.กำหนดไว้หากพิจารณาตามตัวเลขผู้ผ่านเกณฑ์ 15 ล้านคนอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์ประมาณ 2.5 แสนคนซึ่งตอนนี้ยังเหลือกลุ่มที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ยังไม่ได้ลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบและยืนยันตัวตนประมาณ 20,000 คนคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้และยืนยันว่าจะปิดโครงการในสิ้นเดือนพฤษภาคมและยืนยันว่าจะปิดโครงการในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นายลวรณกล่าวพร้อมกันนี้ในกลุ่มอยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิ์ 2.5 แสนคนจำนวนนี้มีประมาณ 100,000 คนเป็นผู้ขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งเคยได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้วแต่ไม่สามารถนัดพบได้หรือที่อยู่จริงในปัจจุบันไม่ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์ทำให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่สามารถเจอตัวได้และยังมีอีก 60,000 รายเป็นกลุ่มที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ได้พยายามติดต่อไปหาแล้วหลายครั้งแต่ติดต่อไม่ได้ทั้งนี้ในกลุ่มที่กล่าวมาข้างต้นนี้กระทรวงการคลังได้ส่ง SMS แจ้งให้ทราบอีกครั้งแล้วและจะขอให้กลุ่มดังกล่าวให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทยที่สะดวกที่สุดเพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพโดยนำบัตรประชาชนตัวจริงไปแสดงพร้อมหลักฐานการประกอบอาชีพได้จนถึงวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 นี่นะครับ 250,000 คนที่เหลือค้างสต็อกนะครับรีบไปรายงานตัวที่ธนาคารกรุงไทยโดยด่วนนะครับเวลาของท่านเหลืออีกแค่ 4 วันแล้วนะครับรวมวันนี้ด้วยนะครับมิฉะนั้นท่านจะหมดสิทธิ์รับเงิน 15,000 บาทนะครับสรุปแล้วมีผู้ได้รับสิทธิ์น้อยกว่าที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้นะครับประมาณ 600,000 กว่าคนนะครับ 600,000 ถึง 700,000 คนนะครับ แล้วนี่ผมก็มีข่าวดีมาฝากท่านผู้ชมเพิ่มเติมอีกนะครับ ด่วนวันนี้ลุ้นครม.เคาะ เยียวยากลุ่มเปราะบาง เด็กผู้สูงอายุผู้พิการจะได้ 5,000 หรือไม่ วันนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่คาดว่าจะนำเรื่องของการเยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งคือเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการและก็ผู้ไร้บ้านนะครับจะส่งเรื่องเข้าที่ประชุมครม.แล้วถ้าเข้าแล้วก็จะมีการเคาะจำนวนให้เท่าไหร่นะครับ อาจจะ 3,000 หรือ 5,000 หรือมากน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่นะครับก็ต้องลุ้นกันนะครับแล้วก็ต้องลุ้นว่ารัฐบาลจะพร้อมแจกเมื่อไหร่นะครับ นี่นะครับข่าวจากฐานเศรษฐกิจมัลติมีเดียนะครับก็คือหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ เยียวยากลุ่มเปราะบาง 13 ล้านรายรอลุ้นครม.เคาะ กลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคนรอลุ้นมติครม. 26 พฤษภาคมเพื่อขอรับเงินเยียวยา จากนโยบายของรัฐที่ต้องการดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยการดูแล ต้องครอบคลุมทุกส่วนไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังซึ่งในช่วงที่ผ่านมา นอกจากเราไม่ทิ้งกันและเงินเยียวยาเกษตรกรแล้ว ในวันที่ 26 พฤษภาคม 63 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สำหรับการเยียวยากลุ่มเปราะบางประกอบไปด้วย 1. กลุ่มเด็กแรกเกิด 2. กลุ่มผู้สูงอายุ 3. กลุ่มผู้พิการ โดยผู้ที่รับผิดชอบการเยียวยากลุ่มเปราะบางคือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือที่เรียกย่อๆว่ากระทรวงพม.นะครับ ที่ได้ยื่นเสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนด 1 ล้านล้านบาท เพื่อพิจารณาแผนการช่วยเหลือ ซึ่งคณะกรรมการกลั่นกรองจะส่งเรื่องต่อให้ครม.พิจารณา ตามเงื่อนไขหากครม.อนุมัติก็ต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ของทั้ง3กลุ่มว่า เป็นผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการเราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยาเกษตรกรหรือประกันสังคมหรือไม่ส่วนขั้นตอนการจ่ายเงินนั้นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะหารือกับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ เพื่อพิจารณาการกู้เงินที่เหมาะสม หลังจากนั้นจึงให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำการตกลงวงเงินที่จะใช้กับสำนักงบประมาณเพื่อเบิกจ่ายงบประมาณและดำเนินการได้อย่างทันที ซึ่งในเบื้องต้นมีกลุ่มคนที่เข้าข่ายได้รับความช่วยเหลือ 13-14 ล้านราย คาดว่าจะเริ่มแจกเงินได้เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป นายลวรณ แสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่ายังตอบไม่ได้ว่าจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่กับมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางเพราะต้องรอครม.อนุมัติก่อนว่ากลุ่มนี้มีกี่คนและจะจ่ายในลักษณะไหน จะ 5,000 บาทเหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องรอสรุปอีกทีก่อน แต่ยืนยันกระทรวงการคลังจะดำเนินมาตรการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้นี่นะครับก็ต้องลุ้นดูนะครับว่าจะจ่ายในลักษณะไหนจะจ่าย 5,000 บาทเหมือนเดิมหรือเปลี่ยนแปลงก็ต้องรอสรุปอีกทีก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะลุ้นระทึกแล้วนะครับว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าจะได้ 1,000 บาท 3 เดือนนะครับ ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่กันแน่นะครับ มติครม.ในวันนี้แล้วก็ในส่วนผู้พิการนะครับวันที่ 29 ที่จะถึงนี้นะครับจะได้รับ 1,000 บาทซึ่ง 1,000 บาทที่ได้รับในวันที่ 29 นี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีปัญหาอะไรกับเงินที่จะได้ก้อนใหม่นี้หรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าเงินก้อนใหม่นี้ให้ 3,000 โดยไม่หักนะครับเท่ากับว่าผู้พิการจะได้มากกว่ากลุ่มอื่น 1,000 บาทนะครับ สมมุติว่ากลุ่มอื่นนะครับจะได้ 3,000 บาท 3,000 บาททุกกลุ่มแต่กลุ่มผู้พิการได้มาแล้ว 1,000 นะครับก็จะได้มากกว่าชาวบ้านเขา 1,000 นะครับแต่ก็ต้องรอดูมติครม.นะครับว่าไอ้เงิน 1,000 ที่ได้ไปแล้วนี้จะนำมาหักด้วยหรือไม่นะครับถ้าไม่นำมาหักกลุ่มผู้พิการก็ถือว่าโชคดีนะครับได้มากกว่ากลุ่มอื่นๆ 1,000 บาทนะครับแล้วก็ที่ต้องลุ้นมากๆเลยก็คือจะได้รับจำนวนเท่าไหร่นะครับข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับวันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ